อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเช มิ อิมินา สกาเลนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินา สกาเลนะ สังฆังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ อิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เทียนคู่นี้ พร้อมกับของบริวาร ไว้ณพระอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ แห่งการถวายเทียนคู่นี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นประโยชน์ เป็นความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดา บิดา ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ มายังพันเตวสิกสาติกานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิวสิกสาติกานิ สาปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน กาทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าอาบน้ำฝน กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
โยมที่มีสังฆทานก็เอามาถวายเลย ถวายพระรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ ไม่จำเป็นเฉพาะข้างทาง
ทางสงฆ์นะคะโดยในเวลา แปดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้า ถวายผ้าอาบน้ำ
วะริวะหาปุราปาริปุเรติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ติ กายุโกภวะอภิวันทนาสิริสเนจังวุธาปจายโน จัน
ภันเต สัพพังอะปะราธัง ขมะทะเมภันเต มายากตังปุญญังสา มินาอนุโมทิตาพัง สา มินากตังปุญญังไม หังทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทตานิมยังภันเต อาภุสามะ พระหุติกา มายังพระหุกรณียา
ยะสถาลิตุมเหพลังมัญญาตา
สาธุภันเต